สบายดีพี่น้องบ่ทุกคนของเราจ้ะมาจากพี่น้องจ้ามื้อนี้อาหารอันไลเอทค่ะ ไลเอทหรือไลโอ๊ตปุ่นนี่ แกงมะรุมใส่ ปลากระป๋องค่ะ แล้วก็มีไข่ต้มแล้วก็น้ำพริกค่ะมาค่ะเอาน้องแวมเอา น้องแวมแล้วสิกินไข่ซื่อนะเอาน้องแวม
สวัสดีค่ะ
นั่งดีๆติมาค่ะกินค่ะอร่อย กินโลด บ่เห็นหน้าน้องแวมก็สร้างแล้วพี่น้องเด้อเห็นแน่บ่เห็นแน่ ขี้ข้านอันนั้นพี่น้องจ๋า เขาเยอะค่ะสวยค่ะ ไข่ต้มค่ะไข่เป็ดนี่พี่น้อง แล้วมากินไข่เป็ดค่ะเพราะไข่แดงมัน เยอะค่ะ ตักมาหลายๆลุยค่ะ เริ่มได้ลุยค่ะกินค่ะ ไข่เป็ดค่ะ เขาไข่เป็ดค่ะน้ำพริกล่ะ น้ำพริกโคตรกันค่ะ พริกปลาย่างค่ะ แมงยาปลาย่าง ปลาซีเด่นเนาะ สีดาเจ้ กินแมงดา กินละหมกเลย เมนูง่ายๆ แกงมะรุม ใส่ปลากระป๋อง กินง่ายๆค่ะกินเพื่ออยู่ค่ะ เมนูง่ายๆกินเพื่ออยู่ เมนูไดเอทค่ะ จะได้คาบเดียวแล้ว <laughs> ลองแววหัวกวน เรื่องเก็บผักชีมากินครับ บ่เห็นประยุหายไปไหนอยู่ บ่เห็นสับเงียบกริบเลย ฮ้อนนี่พี่น้องเลยอากาศ33 34องศาแต่ว่าตกกลางคืนมาดีแต่ว่าไข้แน่น้ำขึ้นเย็น16 17องศา กลางคืน แกงหมกลุ่มไปว่าเมนูที่ว่ามักกินพี่น้อง มันสบายดี แกงมะรุม ใส่ปลากระป๋อง มองกล้องหน่อย มองกล้องหน่อยแป๊บนึง โอเค แซ่บบ่
จ้ะ
แซ่บเบิดจ้ะพี่น้องจ้าน้องแบม อันบ่แซ่บสิเบิ่งหน้ายี่ๆแม่นโลดบ่แซ่บหรอกแต่ตอบตามใจอันนี้ของมักนะไข่ต้ม นั่งหรือนั่งไข่อะ ส้มแบบน้อยแบบเปาะ ก็คือ ไข่ไก่สาม ไข่เป็ดห้า เมนูไข่ต้ม กินน้ำหนองแบบนี้พี่น้องเด้อ ปลากระป๋อง กินเยอะๆไม่อ้วนเมนูไข่ เมนูโปรตีนเนาะ ไอ้ไม่กินแมงดาใช่ไหมครับ แบบแล้วบ่กินแล้วบ่มัก แล้วกินบ่เป็น รส ปลายะ น้ำพริกเผาปลายะ น้ำพริกปลายะ ชอบกินใส่น้ำพริกเยอะๆมันบ่เผ็ดเนาะน้องแบม น้ำพริกมันบ่เผ็ด อันนี้พี่น้อง คลุกจังซี่เลยค่ะ แซ่บเป็นหายเด้เนี่ย น้ำพริกไข่ต้มค่ะ ก็งอกแงกขอส่งเข้าไปอย่างเลย น้ำเปลือกว่า ไม่สูเนี่ย ว่าพ่อจะว่า หน่อยจะข้างเนาะ อร่อย แกงมะรุมปลากระป๋องพี่น้องค่ะเป็นตัวเป็นตัวอยู่ เราได้กินแต่แซ่บแต่แซ่บด้วยพี่น้องเนี่ยปวดปวด แต่ว่ากินผักแล้วกินจังซี่พี่น้องค่ะกินข้าวนะแล้วบ่ค่อยกินปานใด กินผักกินอันน้ำพริกโอเคอยู่ สุขภาพ หมกแตงไผว่าได้กินได้พี่น้องได้ลูกหน่วยหนึ่ง แตงที่ปลูกไว้อยากกินเนี่ยบ้านยำพวดพวดเก็บยำกินเลย ก็หลายยังหลายอยู่ เป็นหน่วยล่ะอยากกินเลย ปกติปลูกแตงไม่เคยได้กินเลยพี่น้องมันเป็นน้ำดินน่ะนี่คือ ปลูกถั่วปลูกแตงไม่ค่อยได้กิน แต่เรื่องงามงามมาแต่บ่มีฝักไม่หน่วย จะไม่ได้กินเนี่ยบ้านเก็บกินไปเอาไปหดค่ะ เอาน้องแบม เอาปลาก่อนก็ได้ แต่พี่น้องจ๋าคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้าเพื่อจะวาดคลิปใหม่ๆจ้าอ่ะน้องแบม
สวัสดีค่ะ